สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มกล่องพรีเมียมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องพรีเมียมกันดีกว่าครับ นี่เลยครับชุดใหม่ที่เข้ามานะครับ น่ารักเลยครับทุกคน ชุดเมโลดิกฟีลินนะครับ ก็น่ารักเลยทุกคน น่ารักเลยครับ ดูทรงผมครับ ถามว่าในนี้อยากได้อะไร อยากได้ทรงผมทุกคนนะครับ แล้วก็มีปืนอัปเกรดมาด้วย ไปดูในแลบนะครับ ปืนเนี้ยเป็นปืนที่ผมยังไม่ได้ทุกคน เป็นปืนเก่าแล้ว นี่ครับ อันนี้เอฟเฟกต์การกำจัดนะครับ อันนี้คือรูปร่างขั้นสูงนะครับ ก็ไม่ต่างกับขั้นแรกเท่าไหร่ ต่อไปครับ โอกาสการกำจัดครับ แล้วก็นี่ครับ ปืนเมื่อก่อนมันจะมีท่าคิดบัญชีครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็รูปลักษณ์สูงสุดครับ แล้วก็ตอนนี้มีของแต่งแต่งได้แล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูของแต่งกันหน่อย นี่ครับพอแต่งเต็มก็จะประมาณนี้ครับ สวยครับทุกคน แล้วก็ loot box ครับ loot box ก็ธรรมดาครับทุกคน ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นคานะครับ อันนี้ไม่ใช่อัปเกรดนะครับ แต่สวยนะครับ แล้วก็หมวกครับทุกคน อันนี้เวลหนึ่งครับ เวลสองครับ แล้วก็เวลสามครับทุกคน ก็ถือว่าสวยครับ อันนี้เป็นที่ห้อยครับ แล้วก็มีระเบิดครับ นอกนั้นก็เป็นของแต่งครับทุกคน มาดูนะครับ การันตีนะครับ สิบครั้งนะครับ ได้เศษอัญมณีนะครับ สิบห้าครั้งได้คอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าครั้งนะครับ ได้เป็นชิ้นส่วนอัปเกรดทุกคน แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกคนการันตีเลยครับ ซึ่งผมมีบัตรพรีเมียมไม่ถึงทุกคน แต่ทุกๆห้าสิบครั้งก็ได้ลุ้นอีกเหมือนกันครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน สิบครั้งนะครับ ไปครับ ปุ้ง โอเคครับ ต่อไปครับ ครั้งที่ยี่สิบ เดี๋ยวผมกดข้ามนะครับ ฟึบ โอเคครับ ก็น่าจะยากอยู่ครับทุกคน เพราะว่าปืนเนี้ยมันไม่ได้ออกง่ายแน่นอนครับ โดยเยอะที่ผมสุ่มมาก็คือการันตีร้อยยี่ครับ ถ้าจะเอา ต่อไปกล่องที่สามสิบครับทุกคน ปึ๊บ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  อือหือ ทีละกล่องดูทุกคน หนึ่ง เราเอาแบบข้ามเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน ต่อไปกล่องที่ห้าสิบทุกคน ไปครับ ปุ้ง ฟึบ จึบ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  อือหือ แล้วก็มีการันตีครับทุกคน เรามาเปิด ห้าสิบกล่องครับทุกคน เผื่อได้ปืนทุกคนนะ จัดไป ปึ๊บ อื้อหือ เครื่องประดับครับ ถือว่าดี ใช่ไหม เพราะมันเป็นของสีชมพู นอกนั้นคือผมไม่ได้อะไรเลยทุกคน สุ่มเพิ่มดีไหมทุกคน เอาอีกหน่อยแล้วกัน อยากได้ของหน่อยอะ ไปครับ ข้าม ปึ๊บ จึ๊บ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  ปุ้ง อันนี้ผมไม่ข้ามนะ อันนี้กล่องเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบแล้วทุกคน จึ๊บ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  มันเกลือดีจริง รับของแป๊บ นี่ครับ ได้ชุดใน อาร์ พี มา มาต่อครับ ผมเหลือ ยี่สิบกว่าใบละ ไปครับ กล่องที่ แปดสิบ ทุกคน ปุ้ง ฟึบ จึ๊บ โอ้โห ยากอ่ะ ต่อไปครับ กล่องที่เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบ ทุกคน ปุ้ง ผมข้ามเลย ฟึบ อือหือ ไม่ได้อ่ะ เหลือกล่อง อุ้ย ตกใจทุกคน ไปครับ อีกทีครับ อือหือ ได้ล่มมา อีกทีครับ ปุ้ง ฟึบ โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ เป็น ยู ซี นะ สิบแปด ยู ซี สิบแปด ยู ซี อือหือ หนัก เดี๋ยวค่อยสุ่มวันละ สิบแปด ยู ซี แล้วกันทุกคน ก็โอเคครับ สำหรับกล่อง พรีเมียมนะครับ ก็เกลือครับทุกคน ที่ได้มาเนี่ยครับ ตัวเนี้ย เนี่ยทุกคน อือหือ โคตรสิงทุกคน นอกนั้นก็จะเป็นร่มครับ นี่ครับ ร่มอันนี้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ มารับบ้านด้วยทุกคน ใช่ไหม เนี่ยครับ เขาแจกบ้านทุกคน เอาไปสร้างบ้านนะทุกคน เพื่อนๆสุ่มกันบ้างยังครับ กล่องพรีเมียม ผมว่าน่าจะสุ่มกันแล้วนะครับ ได้อะไรกันบ้างก็เอามาแชร์กันบ้างนะครับ มาขิงกันหน่อย ผมว่าขิงยากนะครับ เพราะว่าเกลือผมบอกเลย เดี๋ยวผมแถมสักหน่อยแล้วกัน เป็นกล่อง ชุดทองครับ กำลังจะหมดแล้ว ผมมีบัตรลดอยู่ ก็เอาสักหน่อย ปึ๊บปึ๊บ เผื่อดวงจะดีกับเขาครับ อีกหน่อยครับ อื้อหือเศษ เศษรัว ไป ทีละสามสิบละ เศษรัวๆ อีกทีครับ อือหือ อือหือ ได้เศษทีละอันนี้มันทรมานนะ ไปครับ ขออีกทีครับ เฮ้ย ได้ระเบิดเฉย โอเค แต่เรายังไม่ได้ปืนนะทุกคน ซึ่งผมเฉยๆมากเลยปืนอันเนี้ย ผมขอสุ่มอีกสักสิบครั้งแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อือหือ เนี่ย ทุกคนดูได้เศษมาสองอัน ผมว่ามัน มัน มันยากอะ่ะ เนี่ย โอ้โห ทรมานจัด ครั้งละหกสิบ อีกที ปึ๊บปึ๊บ อือหือ ยากจัดอ่ะทุกคน ขออีก ขออีก ขออีกห้าร้อย ผมว่าเกลือทุกคน อีกรอบ เผื่อได้การันตี ทุกคน ไปครับ จึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ออกอย่างนี้เลยเหรอ โอเค โอเค ถือว่าโอเคเลย ก็ เดี๋ยวลอง ลองแลกก่อน ก็ได้มา ห้าเหรียญนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมอยากแลกก็คือกระเป๋าทุกคน แต่เครื่องร่อนเอาจริง ผมก็ชอบทุกคน เครื่องร่อนอะ สวย แต่ว่าเอา เอากระเป๋าดีกว่า กระเป๋าได้ใช้ทุกคน โอเคครับ ได้แล้ว แล้วก็เครื่องร่อนอีกอันหนึ่งเนี่ยทุกคน อันเนี้ยผมยังไม่ได้ แต่ชุดอะผมมีแล้วทุกคน โอเค แลกไปแล้วกัน ตึม เรียบร้อย โอเคครับ เป็นของชุดทองเก่าทุกคน โอเคครับ ก็ ถือว่าโอเคเลย สิ่งที่ได้มาเพิ่มก็นี่ครับ กระเป๋า สวยเลยครับทุกคน แล้วก็ได้เครื่องร่อนมา นี่ครับ สวยครับทุกคน แล้วก็ได้พวกสกินระเบิด มาด้วย แล้วก็ โมลโตฟนะครับ มาด้วยครับ โอเคครับ ก็ หมดไปอีก สองพัน กว่า ยู ซี ทุกคน ถ้าใครจะเติม ยู ซี ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm นะครับ ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม uc ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม uc by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม